ประเทศจีนเป็นประเทศที่ผลิตและบริโภคฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันฝ้ายจากการผสมพันธุ์ การปลูก การแปรรูป และการค้า ได้พัฒนาเป็นแบบดิจิทัลแล้ว ตลาดการซื้อขายฝ้ายทั่วประเทศนั้น เป็นองค์กรบริหารเชิงแพลตฟอร์ม ที่ได้รับการอนุมัติก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สำหรับการปรับปรุง ควบคุมทางมหภาค และการพัฒนาอุตสาหกรรมของฝ้ายในจีน ปัจจุบันได้สร้างแพลตฟอร์มบริการที่สำคัญทั้ง สี่ แห่ง รวมถึงการค้าขายฝ้าย การกำกับดูแลทางโลจิสติกส์ การบริการทางเงินทุน และสารสนเทศทางข้อมูล ก็ได้เพิ่มขีดความสามารถขององค์กรต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของห่วงโซ่อุตสาหกรรมฝ้าย จนระบบดิจิทัลและอุตสาหกรรมของฝ้ายประสบผลสำเร็จ ในปัจจุบัน จำนวนของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายฝ้ายทั่วประเทศจีนนั้นมีมากกว่า ห้าพัน แห่ง และมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับฝ้ายทั้งหมดทั่วประเทศ